เมื่อสักครู่ที่บอกว่า อาศัยตาและรูปเกิดจากคุณญาณการประชุมของธรรมสามประการภาษา เป็นปัจจัยแก่สุขเวทนาเป็นปัจจัยแก่ทุกขเวทนาเป็นปัจจัยแก่อทุกขมสุขเวทนาแต่มันตามมาด้วยกามตัณหาวิภวตัณหา กับภวตัณหาดูดิ ถ้ากามตัณหาราคานุสัย วิภวตัณหาก็ปฏิฆานุสัย ภวตัณหาก็เป็นอวิชชา ความไม่รู้ ปฏิฆานุสัยคือโทสะราคานุสัยความกำหนัด ดูที่มันนอนเนื่องเลยนะอนุสัยนอนเนื่อง มันนอนตามนอนเนื่องในอารมณ์เหล่านั้น มันพอมันนอนเนื่องมันมีผลยังไงเอายกตัวอย่าง สมมติเนี่ยเราเห็นใครแล้วเกิดราคะ เห็นเพศตรงกันข้ามเห็นเกิดราคะ ราคานุสัยมันก็นอนตาม ไปเจอกันที่ไหนอีก ทั้งที่เปลี่ยนอัตภาพไปแล้วเนี่ยอีกคนนึงเกิดเป็นงูอีกคนนึงเกิดเป็น จระเข้ ก็ไปรักกัน ว่าไอ้ราคานุสัย หรือไปกระทบอารมณ์ใดปุ๊บมันเกิด ทุกขเวทนาปุ๊บเศร้าโศกร่ำไรรำพันเป็นวิภวะปฏิฆะ ไปเกิดเป็นพ่อแม่เป็นเกิดเป็นลูกเกิดไปตามล้างผลาญกันอยู่นะ ไปล้างผลาญเนี่ย โกรธกันเกลียดกัน แล้วก็ ต้องล้างผลาญให้มันเจ๊ง ให้มันเจ๊งเจ๊งก็จาก ต้องไปเบียดเบียนกันอยู่นั่นแหละเพราะมาอะไรเนี่ย ไอ้เพราะไอ้นี่แหละไอ้รูปารมณ์จากขุญญาณ จากอุปสาทภาษานี่แหละพอเกิดทุกข์ พอทำทุกขเวทนาปฏิฆะ มันก็ฝังข้ามภพข้ามชาติ หรือเกิดอทุกขมสุขเวทนาเกิดอุเบกขาเนี่ย ภวตัณหา อยากมันมั่นคงเลยอวิชชานุสัย เจอกันเมื่อไรก็หลง หลงอยู่นั่นแหละ มึน โอ้เจ็บปวดแท้ๆทุกทวารเป็นแบบนี้หมด ทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันตามมาอย่างเงี้ย ราคามันแพงจริงๆนะภาษาเนี่ย แล้วก็ มันต้องจ่ายเยอะ จ่ายแพง จ่ายมากจ่ายไม่จบแลกด้วยสังสารวัฏ สังสารทุกข์ แลกด้วยวัฏฏะ ตามรับใช้เข้าไป แล้วก็ตามเบียดเบียนเข้าไป เห็นเมื่อไรก็รัก ขนาดไปเกิดเป็นสุนัข พันประหลาดประหลาดยังต้องตามไปซื้อมาเลี้ยง <laughs> ให้ราคานุสัยเนี่ย อยู่กับใครก็ไม่ได้ต้องอยู่กับเรานี่แหละ ขนาดนั้นนะ แกจนงอมก็ต้องดูมันอยู่นั่น หรือถ้าโกรธนะ ต่อให้เขามากราบมาไหว้ยังไงก็โกรธ ไม่ยอม มันโกรธแล้วคือโกรธ คนอย่างเราแล้วฝังก็โกรธคือโกรธ
ปฏิฆานุสัย
ถ้าให้หลง หลงทุกเรื่อง เขาจะตบจะตีจะประทุษร้ายยังไง เขาจะด่าจะว่ายังไงเขาจะทำไม่ดีกับเรายังไงก็หลง ยอมหมดแหละ หลงแล้วทำไง
แล้วหลอกเราสงสัยก็หลอก
จะว่าไง รู้จักภาษาไหมล่ะ มันเป็นขนาดนั้นนะ แล้วก็ตามมาด้วยความ ขมขื่น ไม่อยาก ชีวิตของพวกเรามาเขียนเป็นภาพยนตร์เนี่ยโอ้โหไม่อยากอ่านเลย เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าเรียนรู้เลย ใช่ไหม คือมันมีแต่ทุกข์กับสมุทัยอ่ะ ไม่มีนิโรธกับมรรค ไม่น่าเอามาเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตนะปุถุชนเนี่ย มันไม่มีทางออก แล้วมันก็ตัน เราชอบอ่านประวัติศาสตร์ใครนะ นักวิทยาศาสตร์บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นักบินบ้างอะไรต่างๆ อ่านทำไมทุกข์กับสมุทัยอ่ะ ไม่มีทางออกของชีวิตด้วย ไม่มีนิสรณะในนั้น นิสรณะที่เป็นเหตุนิสรณะที่เป็นผลไม่มีมรรคกับไม่มีนิโรธอ่านทำไม ประวัติศาสตร์เยอะแยะเอามาติดเยอะแยะหมดตามที่นอนน่ะ รูปใครก็ไม่รู้ รูปทุกข์กับรูปสมุทัยแค่นั้นเลยไม่มีทางออกเลยมึนงงอยู่นั่นแหละไม่ราคานุสัยปฏิฆานุสัยก็อวิชชานุสัยโดยมากก็ราคะกับอวิชชา แล้วทุกวันนี้โอ้โหชอบอ่านประวัติศาสตร์แล้วมาเล่ากันอยู่นั่นแหละ ประวัติศาสตร์ของคนของทุกข์กับสมุทัยประวัติศาสตร์ของคนมีกิเลสชอบมาอ่านแล้วไม่ โอ้โหทำไม่ได้ข้อคิดไงอามาก็ไปดูเขาข้อคิดอะไรเนี่ย ข้อคิดอะไรก็ทำให้ได้ทุกข์กับสมุทัยตามมา ใช่ไหมล่ะประวัติศาสตร์คนพ้นทุกข์เนี่ย เคยเจ็บปวดมาแล้วพ้นทุกข์เหมือนนางปตาจาราเคยเจ็บปวดมาแล้วเคยพ้นทุกข์เหมือน องคุลิมานเงี้ยยังน่าศึกษา หรือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยน่าศึกษา เพราะมันได้ครบ คือมันได้ทุกรสชาติเนี่ยแต่มันหาทางออกได้ รสชาติของทุกข์ก็มีรสชาติของสมุทัยก็มีจุดหมายที่นิโรธประกอบมรรคได้เป็นด้วย ใช่ไหมล่ะ แต่เรา ไม่ชอบ ให้สมาทานไว้ ต่อไป ต่อไปอย่าได้ยินดีกับคนที่มีกิเลส อย่าได้เอาใจไปผูกไว้กับคนมีกิเลสอย่าได้เพ้อ หากับคนมีกิเลสว่างั้นเถอะ อย่าได้ไปเที่ยว อยากจะประคบประหงมประคับประคองกับทุกข์กับสมุทัยเนี่ยอย่า เลิกสักทีอย่างเนี้ย ถ้าทำอย่างเงี้ยได้อย่างนี้ชัด พอมองเห็นภาพไหม ไหวไหมแบบเนี้ย นะตั้งสมาทานใหม่ต่อไปโอ้ไม่เอาแล้วถ้าใครจะประวัติของนักวิทยาศาสตร์คนนั้นนี่คนนั้นอะไรต่างๆออกมานี่นะ ผู้นำคนนั้นทั้งหลายเหล่านี้ เยอะแยะหมดเลยเราเปิดดูที่หนังสือขายดิบขายดี หนังสือ ติดตันหาทางออกของชีวิตก็ไม่เจอ พาหลงทิศหลงทางเนี่ยขยันอ่านกันเหลือเกิน แล้วชอบเอามาอ้างมาเป็นตัวอย่างในการที่จะ ดำเนินชีวิต ไม่มีอะไรดีแล้ว ไอ้นี่ไปว่าไปงั้นไม่ได้ดูถูกนะแต่ไปเทียบกับพระอริยะ เวลาใครจะมาถามประวัติอาตมามาบอกเลิกเลิกเลิกสนใจ ไม่ได้เรื่อง แต่ถ้าวันใด ได้ สำเร็จผล เป็นพระอริยะเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหน่าศึกษา เพราะมันมีมรรคกับนิโรธ ที่เป็นเรื่องน่าศึกษาถ้ามีทุกข์กับสมุทัยอย่าไปศึกษาเลยไม่เรื่องหรอกวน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 อยู่ในวัฏฏะ เข้าใจนะเราจะได้รู้สึกว่าเราควรจะชื่นชมยินดีใครควรจะอ่านศึกษาประวัติใครควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะ แต่ตอนนี้ประวัติของพวกเราที่จริงก็น่าศึกษากันมากขึ้นนะเพราะพวกเรากำลังประกอบมรรคที่จุดหมายที่นิโรธใช่ไหมนี่มันน่าตื่นเต้นตรงเนี้ย น่าตื่นเต้นตรงว่าเฮ้ยรอดหรือไม่รอด เนี่ยรอดหรือไม่รอด จะคว่ำลงกลางถังวะเนี่ยไปได้จริงไหมอะไรเงี้ยมันดีตรงเนี้ย เพราะพวกเราทุกข์กับสมุทัยไม่ต้องเล่าแล้ว เล่าไปก็วนๆอยู่นั่นแหละแต่สนใจตรงที่ท่านมาประกอบมรรคเนี่ยจุดหมายที่นิโรธนี่น่าสนใจ แล้วก่อร่างสร้างตัวจะทำมรรคสัจจะขึ้นสู่นิโรธสัจจะให้ได้ไอ้ตรงนี้น่าสนใจมากกว่า อย่างประวัติทุกข์กับสมุทัย ไป เขียนยังไงก็ไม่จบในประวัติสองไอ้ ตัวสัจจะสองสัจจะไอ้วัตตสัจจะเนี่ยสัจจะที่เป็นไปในวัตตะเนี่ย ชอบวิวัตตสัจจะมากกว่า สัจจะที่จะออกจากวัตตะ โอเคไหมเงี้ย เอ๊ะถ้ามีใครมาสนใจชีวิตเราเราบอกเขาว่าไงอย่ามาสนใจทุกข์กับสมุทัยเลย ให้สนใจมรรคกับนิโรธดีกว่า กล้าบอกเขาไหม จะมีคนมาบอกเราโอ้ยคุณหน้าตาสวยงามเหลือเกิน มาชื่นชมอะไรทุกข์ บอกงั้นนี่มันทุกข์สัตว์กับสมุทัย บอกงั้น กล้าบอกเขาไหมแล้ว ทำไมมึนจังว่างั้นเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ใส่ใจที่มรรคไม่ใส่ใจที่นิโรธ จริงๆถ้าคนคุยกันตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยจะมีเพื่อนไหมเนี่ย หาเพื่อนไม่ได้ คือสร้างสังคมใหม่ให้เป็นแบบนี้ ให้เป็นสังคมที่ ใส่ใจกันที่มรรคที่ข้อปฏิบัติ ที่สนใจปัญญาสนใจความเพียรสนใจสติสนใจสมาธิ ใช่ไหม สนใจความเชื่อมั่นสนใจตัวนี้มากกว่าที่เป็นมรรคเนี่ย ไม่สนใจราคะโทสะโมหะนี่มันเป็นตัวสมุทัยนำไปสู่ทุกข์นี่ บอกเลิกคุยว่างั้นถ้าจะมาคุยเรื่องสมุทัยเนี่ย เดี๋ยวของเก่ามันขึ้น <laughs> เอาแล้วสมควรแก่เวลาแล้ว สัตว์ทั้งหลาย
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโถ ขอเราท่านทั้งหลายกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันอีกครั้งกราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตรสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้